จากเรื่องราวของพระสงฆ์องค์เจ้าเราไปต่อเรื่องราวของประเด็นร้อนนะแต่ว่าเป็นเรื่องราวของแวดวงการศึกษา ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาหลากหลายเรื่องนะครับที่อุบลเรานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องราวของโรงเรียนขนาดเล็กหรือว่าความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาโรงเรียนที่มีมาตรฐานไม่เท่ากันระหว่างคนในเมืองกับคน โรงเรียนในเมืองกับโรงเรียนนอกเมืองครับและก็ขณะเดียวกันก็มีการบอกว่าคือคนที่อยู่นอกเมืองโรงเรียนที่อยู่นอกเมืองก็ได้รับเงินค่ารายหัวเท่ากับคนที่อยู่ในเมืองแต่ว่าในเมืองนี่คือ พูดง่ายอยู่อย่างสบายกว่านอกเมืองอยู่ชายแดนนี่ครับอยู่อย่างยากลำบากแต่ว่าได้รับเงินรายหัวเท่ากับโรงเรียนที่อยู่ในเมืองครับ นะฮะ ในขณะเดียวกันเวลาที่เกิดอินเทอร์เน็ตมาก็ยังมีการเก็บเงินนะฮะจากทางด้าน ผู้เรียนอีกนะครับผม ทางด้านสกศ.ครับก็เลยมีการชงครับปรับเงินรายหัวขั้นบันไดทุกสังกัดครับลดภาระพ่อแม่บริหารคุ้มค่างบการศึกษาครับ ไปดูจากทางด้านมติชนกันนะครับ คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางด้านนายอรรถพลสังขวาศรีนะครับเลขาธิการสภาการศึกษาหรือว่าสกศ.ก็บอกว่าสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษานะครับได้ตระหนักถึงสภาพเศรษฐกิจและสังคมของประเทศมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอัตราเงินเฟ้อและก็ค่าครองชีพมีอัตราเพิ่มขึ้นทุกปีครับส่งผลกระทบต่อการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาและก็การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพตลอดจนภาระของพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องดูแลบุตรหลานให้ได้เล่าเรียนอย่างต่อเนื่องแต่ว่าจากผลการศึกษาวิจัยและก็การสำรวจเงินอุดหนุนรายหัวครับซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือโครงการเรียนฟรีพบว่าอัตราที่สนับสนุนดังกล่าวไม่สอดคล้องและก็ไม่เพียงพอกับความต้องการความจำเป็นของสถานศึกษาและผู้เรียนจากการตรวจสอบอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยในรอบ10ปีพบว่าอัตราเงินเฟ้อนี่ ในรอบ10ปีนี้เพิ่มขึ้นประมาณ 16% ซึ่งจากการสำรวจข้อมูลจากการสำรวจข้อมูลค่าใช้จ่ายรายหัว5รายการคือ 1 ค่าเล่าเรียน 2 ค่าหนังสือเรียน 3 ค่าอุปกรณ์การเรียน 4 ค่าเครื่องแบบนักเรียน 5 ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนั้นทุกรายการใช้มาเป็นระยะเวลา 10 ปีแล้วตามมติครม.เมื่อปีพ.ศ. 2552 จึงจำเป็นต้องปรับขึ้นเพิ่มงบประมาณให้เกิดความสอดคล้องกับค่าใช้จ่ายราคาสินค้าและก็บริการปัจจุบันนะครับโดยทางด้าน นายอรรถพลก็บอกว่าอัตราเงินอุดหนุนรายหัวไม่ได้มีการปรับเพิ่มมานานกว่า 10 ปีแล้วคุณพร ซึ่งขณะนี้นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้สกส.ไปวิเคราะห์การเพิ่มอัตราเงินอุดหนุนรายหัวแก่นักเรียนในสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เราเรียกย่อว่าสพฐ.และก็สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสอศ.และก็รวมทั้งกศน.และสช.ด้วยให้สอดคล้องกับสถานการณ์สภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันโดยการปรับเพิ่มเงินอุดหนุนรายหัวนะครับจะต้องสอดคล้องกับ GDP ของประเทศด้วยและก็จากการวิเคราะห์พบว่าการเพิ่มเงินอุดหนุนต้องเพิ่มอีกเท่าตัวครับซึ่งการเพิ่มงบประมาณอีกเท่าตัวในครั้งเดียวนั้น อาจจะเป็นภาระของประเทศได้ฉะนั้นต้องมีวิธีการดำเนินการปรับเพิ่มเงินอุดหนุนรายหัวให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ครับ และก็สถานการณ์วิกฤตของรัสเซียและก็ยูเครนด้วยทางด้านนายอรรถพลก็บอกว่าพอเป็นอย่างนี้ทางด้านสกส.นะครับก็เลยมีการสรุปข้อเสนอเชิงนโยบายดังกล่าวรายงานต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยเสนอให้มีการปรับอัตราเงินอุดหนุนรายหัวตามความจำเป็นขั้นพื้นฐานจำนวน4รายการก็ได้แก่ 1 คือค่าเล่าเรียน 2 ค่าอุปกรณ์การเรียน 3 ค่าเครื่องแบบนักเรียน 4 ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 5 ค่าหนังสือเรียน คงอัตราเดิมเนื่องจากว่ามีการปรับทุก3ปีอยู่แล้วตัวค่าหนังสือเรียนนะครับและก็ภายใต้หลักการสำคัญ3ประการไว้ในการพิจารณาข้อเสนอทางเลือกก็คือ 1. เป็นการแบ่งเบาภาระรายจ่ายของผู้เรียนและผู้ปกครองและก็เป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษามากกว่าผ่านการเรียนรู้ 2. เป็นการเพิ่มศักยภาพของการจัดการศึกษาของสถานศึกษาและก็ 3. เป็นการสนับสนุนรายจ่ายจำเป็นเร่งด่วนในระยะแรกซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองก็เห็นด้วยกับแนวทางของการปรับปรุงค่าใช้จ่ายรายหัวตามอัตราเงินเฟ้อเพื่อสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและบริการและก็ให้ยึดตามผลของการศึกษาค่าใช้จ่ายจริงของสกส.ที่เสนอให้เป็นลักษณะของการปรับเพิ่มแบบขั้นบันไดนะครับอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 4 ปีเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ 2566 ถึงปีงบประมาณ 2569 เพื่อเตรียมการรองรับและก็เป็นการกระจายภาระงบประมาณที่จะต้องสนับสนุนเพิ่มขึ้นนะครับตลอดจนสอดคล้องกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างกระทันหันในอนาคตครับซึ่งขณะนี้สกส.ก็อยู่ระหว่างการปรับรายละเอียดข้อเสนอเพื่อดำเนินการตามกระบวนการพิจารณาของที่ประชุมครม.ต่อไปครับโดยทางด้านนายอรรถพลก็กล่าวทิ้งท้ายว่าสกส.วิเคราะห์ทางเลือกในการปรับอัตราเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายตามความจำเป็นขั้นพื้นฐานจึงเลือกโมเดลปรับอัตราเงินเฟ้อแบบขั้นบันไดเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปรวมทั้งเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้เรียนและก็เป็นการเพิ่มศักยภาพสถานศึกษาในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยจำแนกตามรายการค่าใช้จ่ายและก็ประเภทการศึกษาให้มีความครอบคลุมทั้งในระบบและก็นอกระบบทั้งรัฐและก็เอกชน ให้เข้าถึงทุกระดับของการศึกษาทั้งประเภทสามัญศึกษาและก็อาชีวศึกษารวมทั้งครอบคลุมการศึกษาที่จัดโดยครอบครัวและสถานประกอบการด้วยทางด้านนายอรรถพลนะครับ นายอรรถพลสังขวาศรีเลขาธิการสภาการศึกษาก็กล่าวทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้ครับนี่ก็เป็นการเพิ่มเงินรายหัวนะครับให้สอดคล้องกับภาวะเงินเฟ้อและก็การเพิ่มขึ้นของ GDP ของประเทศนะครับแต่ว่าแทนที่จะปรับครั้งเดียวก็ปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดครับเพื่อไม่ให้เป็นการสร้างภาระให้แก่ทางด้านประเทศในคราวเดียวครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาแล้วจนเกษียณอายุราชการนะครับและก็ต้องการที่จะมากลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอยู่อมอไอแมะนะครับตามภาษาเพียงแค่2ตายายเนื่องจากว่าลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศก็เหลือเพียงแค่พ่อแม่นะครับก็แล้วก็อยากจะอยู่ในบ้านเรือนที่ดูแลรักษาง่ายราคาก็พูดง่ายๆว่าไม่สูงมากนัก และก็อยู่ในย่านใจกลางเมืองไปมาสะดวกครับเลือกเลยครับทางด้าน เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระธรรมไปจังหวัดอำนาจเจริญเป็นบ้านเดี่ยวคุณภาพนะครับลองคิดดูว่าเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่ามีการตอกเสาเข็มทุกหลังวงกบประตูใช้ไม้แคนและก็ภายในโครงการนะครับมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับทั้งมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อท่านจะเข้าไปเยี่ยมโครงการนะครับติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ ซึ่งก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือก เครื่องยนต์ 3.0 ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิดนะครับ 450 นิวตันเมตร แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูยกสูง เขาเรียกว่าเป็นรถ Highlander ครับ และก็ตัวออฟโรดก็คือ V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ก็คือ Mu X ครับนี่ฮะ สวยงามมากทีเดียวภายนอกนี่ดูสง่างามมากครับ ส่วนภายในก็ฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานนะครับ ดูสิครับ สวยงามจริงๆครับ และก็ล่าสุดนี้เมื่อเดือนตุลาคมปี 60 ที่ผ่านมานะครับ ทางด้าน Isuzu ตรีเพชรได้มีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น Minor Change ครับ นั่นคือ เปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับ กระจังหน้าก็ปรับโฉมใหม่ดูดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เพิ่มสีให้คุณเป็นทางเลือกด้วย มีสีเทาให้คุณเลือกด้วยครับ แล้วก็ล้อแม็กก็ลายใหม่ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับ เลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริกครับ และก็อย่าลืมครับถ้าเผื่อมีรถแล้วต้องการเสริมสมรรถนะเพิ่มสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy ครับ Easy เองเป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับนี่ สามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์นะครับหรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสสยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ CVN ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็รุ่งทวี5แยกวารินร้านแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็ทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับ ซึ่งทีมงาน Clean Radio เป็นตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี